เช้านี้ แวะลงมาดูที่ หน้างานนะครับ บ้านไร่ปอเปี๊ยะ ตอนนี้ทำ ฐาน นะครับ มาถึงขั้นตอนที่ ตั้งเป็น สัน ฐานที่เป็นเขื่อน โดยรอบของอาคาร นะครับ วันนี้ตั้งแม่แบบเอาไว้ ก็จะ ทำฐานขึ้นมานะครับ เพื่อ ให้ใต้ถุนของ อาคารเนี่ยมัน ไม่เป็นโพรง อนาคตจะได้ป้องกันเรื่องสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ใต้ฐานอาคารเล็กๆหลังนี้ก็จะ ถ้าภาษาเราง่ายๆเรียกว่าตันนะ เพราะว่า จะ เป็นพื้นปูนทั้งหมด ใต้พื้นปูนก็จะเป็นดินแบบนี้แหละครับ ที่จะ ทำให้มัน ตันไปหมดเลย แน่นไปหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวช่างก็คงจะมา เทปูน ลงไปใน แบบ ที่ ตอนนี้ก็ด้านในก็จะเป็น อิฐ บล็อก นะครับ ได้ ตั้งแบบเอาไว้ ซึ่งก็ มี โครงเหล็ก นะครับ อันนี้ที่เห็นนี่ก็จะเป็น ฟุตติ้งที่ เทลงไปแต่ละหลุมแล้วนะครับ ประมาณ10หลุมด้วยกัน ฝั่งละ5ส่วนตรงกลางนี้ก็น่าจะเป็น สันฐานที่จะ เอาไว้รอ ถังซัก นะครับ ซึ่งจะน่าจะเป็น จุดที่ตั้งห้องน้ำ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ก็จะเป็น พื้นที่ โดยรอบนะครับ วันนี้ก็คิดว่าคาดว่าน่าจะ ดำเนินการเท ปูนเรียบร้อย ว่าไงหมี ก็อยากจะพยายาม มาอัปเดต ความ คืบหน้า เป็นระยะระยะนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม นี่ก็ เช้านี้ก็ประมาณสัก6 โมงนิดๆครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไร มาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ